พี่มาพี่พี่พี่น้องมาพี่มาพี่
มันมีหลอกบ่มีหลอกสิ
เราเบิ้งเราเบิ้งสิเป็นหมูหรือสิเป็นจ้าครับ เงียบมิดซีรีส์ได้ป่ะเนี่ย บ่คืออยู่บางหันบางหันมันดึงตึกตึกตึกเลย ปล่อยแหมันลงพื้นก่อน มิดซีรีเลย บ่ต่ำบ่ตึงเลยพี่น้อง อุ้ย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 ต้นตุ๊กโก้โก้โก้พุ่นน่ะขึ้นฟ้องแล้วพุ่นน่ะ ตัวใหญ่ดินี่ พุ่นน่ะพุ่นน่ะฟ้า ฟ้าขึ้นฟ้องเต็มเลยพุ่นน่ะ เจ้าปลาเนี่ย อู้พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นกี่ล่ะมันเลียนเนี่ยน่ะมันเลียนเนี่ยน่ะ ฮะ งมยัง
หมดหมดหมด
มาเบิ่งที่ล่ะ
ปลาคอ
เออ
เอามุดกะมุด
มันเลือกดี
มุดกะมุดเอา
เอาเอาไปบ้าง
<laughs>
มันลึกเด้สิดูจังได๋
เอา
ตุ่มตีนเขา
พุ่นน่ะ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 
คุณน่ะคุณน่ะ
เออไม่ตัวใหญ่ตัวใหญ่อยู่ตัวนี้
พุ่นน่ะ พวก
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาแม่ขันมันงมอ่ะ มาแม่
ตัวใหญ่อยู่
มันงมแม่ขันมาสิงมอ่ะ บ่ต่ำนะแต่มันขึ้นฟ้องรอบเลยว่าหั่นน่ะ
งาใหม่บ้างเลย
ฮะ
งาใหม่
งาไม่มีบ่ บ่มันขึ้นฟ้องเนาะเอาฟ้อง
โอ้ น้ำบางอย่างลึกเด้อ
งาใหม่วะ วันนี้งาใหม่เยอะเลยมึง
มันขึ้นฟ้องบุ๊บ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 เลยมันเลียนขึ้นมันเลียนอ้อมว่าหั่นน่ะ ขึ้นมึงนี่แล้วก็ไปขึ้นมึงหั่นลึกบ่วะฮะ
เจ็บเกี่ยหู
ลึกบ่
ลึกบ่
มือยังมันถึงมันมาเนี่ย
บ่เลี้ยว
เออบ่ต้องขึ้นมา คือมันปลามันเลียนเด่นต่ำนั่นแหละข้างล่างนั่นแหละมันก็เลยขึ้นฟ้อง
มัน มันหู
เอาเอาลากกันดีกว่า
น้ำดันหูบึบบึบอยู่
โอ้มันขึ้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยมันน่ะเอาเอาลองลุ้นมึงชวนติดเขา
ค่อยไป เราหลุนก่อน พูดอ่ะมันถึงไหม
เออแต่ว่าถึงงม
นี่เขาก็ถึงนี่ ตัวชุดขางวนหนาที่
เกีย
งม
สี่ที่สู
เกียมันคือเรื่อง
ให้เป็นพักเป็นพักเป็นพักไป
งมมันงมได้อยู่แต่เอาออกเอาอะไรแล้ว ทีเดียว
ใช้ตีนแหนี่สิ
ขึ้นทั้งสี่เลยว่าหั่นน่ะบ่ตอนแรกบ่ทันดึงมันขึ้นเป็นฟ้องเลยเรียนปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็ขึ้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บอีก
อืม แม่นอยู่
เออ
ก็เห็นเนาะ
อืม
เอ้า
มันไม่ติ
บ่ โอ้โหไปได้
อันใหม่มันเป็นยากหรอก
มันมีไม้อยู่บ่โกเอาไม้ใส่อยู่บ่
วันนี้งาใหม่ เกีย
พวกงาพวกหยังดึงง่ายจัง
ปู่อาบน้ำสบายไหม
เออสบายละ
ติดใหม่เลยนี่
อากล้วย
เห็นว่า
ติดใหม่แล้วเรียบร้อย
บ่ได้เกี่ยว เฮ้
ไอ้พอ
ว้า
นั่น
สนสนมันสนมันจับนี่เห็นบ่
ของไม่หรอ
เห็นสนบ่ เอาอยู่บางหันว่าหันน่ะ
ไม่เห็นได้เลย
มุดลงสนนี่หันน่ะ เออดึงมา
โอ้ย
เอาไหม
จับแขน
เฮ้ย
ดึงโอ้ยเอา เดี๋ยว ก็ไม่ตัวเนี่ย
เออ
ขอไม่เหรอบ่ขอไม่บ้าน
เอามาข่อยดึงจอไปลงไป
หุ่น
โอ้ย
จับไว้
หุ่นไปเอาหมองเก่าหุ่นนะ
ใส่อะไร ได้แล้วมั้ง
ไปแล้วมาแล้ว โอ้โห
โอ้โอ้โอ้
ขอนไม้สังกะสีตัวนี้
เอา
สังกะสี
บ่กูได้มาไป
ฟ้าองค์
มันเป่าสิ
เออพระองค์
เว้ย
เป่าหัวอยู่แล้ว
นึกว่าได้ประคองไง
คุณน่ะ
เป่า
พระองค์
เว้ย กูได้บุลงมาเหนียว
บ่ได้พอโต
นั่นเด้
โอ
ขึ้นไป้
อืมแม่น
โอ้เดี๋ยว
เอา
ปูเรียกฝาโอ่งไม่ได้เหรอ ปู
คุณมาเก็บไว้
โอ้ย จังไรเว้ยฟ้าองค์มันนี่ไหม